ไฟป่าและการเผาที่ยังคงเกิดขึ้นในภาคเหนือตอนบนทำให้ฝุ่นควันส่งผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชนนะครับ การจะดับไฟก็ไม่ใช่เรื่องง่ายครับ โดยเฉพาะถ้าหากสภาพพื้นที่เป็นเขาสูง ต้องอาศัยอากาศยานในการไปโปรยน้ำดับไฟครับ เฮลิคอปเตอร์ของกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยต้องลงตักน้ำในอ่างเก็บน้ำก่อนจะบินไปโปรยน้ำดับไฟที่ลุกไหม้บริเวณเชิงดอยสุเทพจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งทำให้มีฝุ่นควันสะสมมากขึ้น โดยเว็บไซต์ ไอ คิว Air รายงานคุณภาพอากาศเมืองที่มีมลพิษมากที่สุด พบว่าเชียงใหม่เป็นเมืองที่มีมลพิษติดอันดับที่สามของโลกนะครับ ส่วนที่จังหวัดลำปาง นายณรงค์ศักดิ์โอสถธนากร ผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางกำชับให้หน่วยงานที่พบว่าในพื้นที่รับผิดชอบมีไฟป่าลุกลาม ให้แจ้งความตำรวจเพื่อสืบสวนหาตัวผู้กระทำผิดมาดำเนินคดีกรณีฝ่าฝืนประกาศห้ามเผาเด็ดขาด หนึ่ง มีนาคมถึง สามสิบ เมษายน หลังจากพบว่าหลายพื้นที่ยังคงมีการลักลอบเผา เช้าวันนี้ดาวเทียมเวียตรวจพบจุดความร้อนในพื้นที่ สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือรวม หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด จุด มากที่สุดที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน ห้าร้อยสิบ จุด รองลงมาคือจังหวัดตาก สามร้อยสิบเอ็ด จุด และจังหวัดเชียงใหม่ สองร้อยเก้าสิบห้า จุด เกือบทั้งหมดเกิดในพื้นที่ป่าอนุรักษ์และป่าสงวนแห่งชาติในจำนวนนี้ หนึ่งร้อยหกสิบสาม จุดเป็นพื้นที่ที่มีไฟลุกลามจากเมื่อวานนี้ ไม่สามารถดับไฟได้หมดเพราะว่าเป็นภูเขาสูงนะครับ ขณะที่รายงานคุณภาพอากาศในพื้นที่ภาคเหนือตอนบนจากกรมควบคุมมลพิษ ระบุว่าวันนี้จังหวัดที่ค่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า อยู่ในระดับสีแดง และมีผลกระทบต่อสุขภาพมีทั้งหมด สาม จังหวัด คือเชียงราย เชียงใหม่ และแม่ฮ่องสอน สูงสุดยังคงเป็นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรจากค่ามาตรฐานที่ไม่เกิน ห้าสิบ ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรครับ